ผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้ครับว่างานประจำเลี้ยงชีวิตได้ครับแต่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ เกือบทุกคนนะครับที่เปลี่ยนชีวิตได้นะคือการออกไปทำธุรกิจส่วนตัว แต่สาเหตุนะครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเพราะอะไรฮะคือเขาไม่รู้นะครับว่าเขาจะออกไปทำอะไรไปขายอะไร ไม่มีประสบการณ์ที่สำคัญก็คือไม่มีเงินทุน หก ข้อดีของธุรกิจเครือข่าย ข้อที่หนึ่งนะครับลงทุนน้อยไม่มี fixed cost บอกลาเรื่องลงทุนไปได้เลยนะเพราะว่ามีคนลงทุนเรื่องร้านเรื่องสินค้าเรื่องการสร้างแบรนด์และช่องทางการจัดจำหน่ายให้เราแล้ว ไม่ต้องเสียค่าแต่งร้าน ค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟ ค่าลูกน้อง ไม่ต้องทำบัญชีไม่ต้องมีสต็อกสินค้า มันเปิดโอกาสให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนทางการตลาดกับบริษัทขนาดใหญ่ระดับร้อยล้านพันล้านที่มีระบบการจัดการที่ดีอยู่แล้วได้ โดยไม่มีข้อจำกัดด้านอายุวุฒิการศึกษา หรือประสบการณ์การทำงาน คือแทนที่เราเนี่ยจะลงทุนสร้างทั้งหมดนี้ด้วยตัวเอง สู้เราไปเป็นหุ้นส่วนกับเขาเลยไม่ดีกว่าเหรอข้อสองนะครับทำที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีข้อจำกัดด้านเวลา เพราะมันไม่มีออฟฟิศที่ต้องเข้า ไม่มีหน้าร้านที่ต้องเฝ้า ไม่มีสต็อกที่ต้องปวดหัว ไม่มีเจ้านายคอยสั่งเรา เราเท่านั้นนะครับเป็นเจ้านายตัวเอง มันเลยทำให้เรานะครับทำคู่งานประจำของเราได้ทำคู่ธุรกิจเดิมๆที่เราทำอยู่แล้วได้ แค่เรานะครับอาศัยการแบ่งเวลาที่ดี โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้นะครับทำง่ายกว่าเดิมเยอะมากข้อที่สามนะครับมันไม่มีเพดานรายได้ รายได้นะครับขึ้นอยู่ความขยันและขนาดของเครือข่ายของเรา ต่างจากงานประจำนะครับที่ต้องมีคนคอยประเมินผลงานเราทุกสิ้นปีเพื่อขึ้นเงินเดือน และถ้าเราวางระบบไว้ดีนะครับเครือข่ายสามารถเติบโตได้เองอย่างไม่มีขีดจำกัด ซึ่งมันก็หมายถึงรายได้เราที่ไม่มีขีดจำกัดเช่นกัน และเนื่องจากนะครับค่าสมัครมันแค่หลักร้อย ในแง่ธุรกิจนะครับมันจึงเป็นธุรกิจที่สามารถคืนทุนได้ง่ายมาก ต่างจากธุรกิจทั่วไปนะครับที่เราต้องลงทุนและใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีกว่าจะคืนทุนแต่ธุรกิจแบบนี้ครับมีโอกาสที่จะสามารถคืนทุนและได้กำไรตั้งแต่เดือนแรกเลย ข้อสี่ มีคนสอนเราทำธุรกิจ เป็นธุรกิจที่ทำเป็นทีม ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปแบบอื่นเนี่ยมันไม่มีใครเขาสอนกันฟรีๆหรอกครับ เพราะไม่มีใครอยากสร้างคู่แข่ง ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง หรือไม่เราต้องซื้อแฟรนไชส์ครับเพื่อซื้อระบบของเขาแล้วให้เขายอมสอนเรา แต่ในธุรกิจเครือข่ายครับคนที่ชวนเรานี่แหละ และคนที่ประสบความสำเร็จในทีมเนี่ยจะเป็นคนสอนเราแบบหมดเปลือกแบบฟรีๆเลยเพราะเมื่อเราเติบโตและมีรายได้ ยอดธุรกิจโดยรวมของทีมและของเขาเนี่ยก็เติบโตเช่นกัน มันจึงเป็นโมเดลธุรกิจแบบ Win-Win Business คือการรวบรวมคนเก่งมาทำงานทำธุรกิจร่วมกัน มีชัยชนะไปด้วยกันสำเร็จในธุรกิจไปด้วยกัน ต่างจากธุรกิจทั่วไปที่ต้องมีการแข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา เอาคนเก่ง เอาคนทุนเยอะ เอาคน connection เยอะ เอาคนไอเดียดีมาสู้กัน ก็จะมีบางคนทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง แต่ก็จะมีบางคนที่ต้องล้มเลิกธุรกิจไปโดน disrupt ต้องออกจากสังเวียนธุรกิจนั้นๆ ข้อ ห้า แผนการตลาดแบบหลายชั้นหรือ Multi Level Marketing ในหนึ่งวันมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในธุรกิจทั่วไป ถ้าเรามีเวลาว่างแค่วันละ หนึ่ง ชั่วโมง แสดงว่าใน หนึ่ง เดือนเรามีเวลาว่างทำธุรกิจแค่ สามสิบ ชั่วโมงต่อเดือน แต่ในธุรกิจเครือข่าย ถ้าเรามีเครือข่าย หนึ่งพัน คน ทุกคนว่างวันละแค่ หนึ่ง ชั่วโมง เราจะกลายเป็นคนที่มีเวลาทำธุรกิจ หนึ่งพัน ชั่วโมงต่อวัน ไม่ต่างอะไรจากเจ้าของบริษัทร้อยล้านพันล้าน แต่ด้วยแผนการตลาดแบบนี้ มันทำให้เราเป็นแบบนี้ได้ เป็นมนุษย์ หนึ่งพัน ชั่วโมงได้ โดยที่เราไม่ต้องจ้างใครสักคนเลย เพราะทุกคนต่างเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง และถ้าเราทำอย่างถูกต้อง ถูกวิธีและเป็นระบบ มันยังสามารถเติบโตด้วยตัวเองแบบไม่รู้จบได้ด้วย ข้อ หก โอกาสที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน คุณจะได้โอกาสเข้าไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่อยากพัฒนาตัวเอง เพราะด้วยโมเดลธุรกิจแบบนี้ การที่ธุรกิจของทีมจะเติบโตได้ มีเรื่องเดียวเลยที่ต้องพัฒนาคือเรื่องคน เพราะฉะนั้นแต่ละทีมเขาจะตั้งใจพัฒนาคนในทีมในทุกๆด้านอย่างเร็วที่สุด เราจะมีโอกาสได้เข้าถึงคอร์สพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดและราคาถูกที่สุด เท่าที่ทีมทีมนั้นจะทำได้ ในแง่ของการพัฒนาตัวเองเอาแค่ข้อนี้ข้อเดียวนะครับ ก็คุ้มแล้วในการเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย เพราะอย่างน้อยเราเข้ามาทำเนี่ยเราได้พัฒนาตัวเองในด้านบุคลิก ทักษะและแนวคิดแน่ๆ สุดท้ายนะครับ ใครที่กำลังมองหาโอกาสที่จะลองทำธุรกิจส่วนตัว แต่ไม่อยากเจ็บตัวและมีคนสอน ผมแนะนำนะครับ ให้ลองเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายดู เลือกบริษัทดีๆ เลือกทีมดีๆ เลือกโค้ชดีๆ ผมเชื่อว่านะครับ คุณจะได้พัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดแน่นอน